ประการที่1ประการที่2คือความชอบธรรมเป็นทับทรวงป้องกันอก นะครับ ในร่างกายเรานั้นนะในเอเฟซัสบทที่6ข้อ14บอกว่าความชอบธรรมเป็นทับทรวงเครื่องป้องกันนั่นคืออาวุธประการที่2นะครับประการที่1คือความจริงเข็มขัดไปด้วยความจริงอย่าให้มารมาหลอกเราให้พูดเวอร์ไปน้อยไปให้พูดแต่พอดีความจริง ประการที่2ไม่เพียงแค่นั้น นะครับเราสวมความจริงไปแล้วลัดไปแล้วปุ๊บเอาเกราะมาใส่นะครับป้องกันอกตับไตไส้พุงเส้นจีนม้ามพะกิริ้ว ป้องกันให้หมดนะครับ มีความชอบธรรม สิ่งที่จะป้องกัน เราจากการทำร้ายในจุดตาย ก็คือหัวใจของเรา นะครับ ข้อนี้หมายถึงอะไร เอาความชอบธรรมเป็นทับทรวงป้องกันอก หมายถึงการที่ตระหนักว่า หัวใจเรานั้นต้องมีแรงจูงใจที่บริสุทธิ์เห็นไหมครับ มีแรงจูงใจที่อยากจะทำสิ่งที่ดี เราไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแรงจูงใจได้ พระเจ้าจะช่วยให้เราเปลี่ยนแรงจูงใจ หาเงินเพื่อฉัน เป็นการหาเงินเพื่อทุกคนได้ประโยชน์ Win-win solution ใช่ไหมครับ ฉัน ไม่สามารถ ให้อภัยเขาได้ตอนนี้ ฉันคืนดีกับเขาไม่ได้ตอนนี้ แต่ฉันมีจิตใจว่าฉันอยากจะคืนดีขอพระเจ้าช่วยด้วย เป็นส่วนที่ลึก ถัดไปกับ เจตนารมณ์ข้างใน นะครับ ความชอบธรรมคือการที่ตระหนักว่ามีจิตใจบริสุทธิ์มีชีวิตบริสุทธิ์มีท่าทีบริสุทธิ์ พระเจ้าพิพากษาเราและอวยพรเราตามท่าทีโอเคไหมครับ ตามความตั้งใจของเราไม่ใช่ตามพฤติกรรมของเรา เพราะเมื่อเรามีความตั้งใจพระเจ้าจะช่วยเหลือพฤติกรรมของเรา ผมมาเชื่อพระเจ้าตอนม.6 ก่อนสอบเอนทรานซ์ เป็นเวลาที่เหมาะจริงๆ เพราะว่า เรียนได้เก่งมาก อยู่ห้อง5ของสายวิทย์ซึ่งเขาเรียงตามระดับความเก่ง และผมได้ที่40ตรงสายวิทย์ ตั้งแต่เรียนมาประวัติตั้งแต่ พระยุพราช <laughs> ไม่รู้ใครนะครับตั้งโรงเรียนมาก็คือว่าห้อง5เนี่ยสอบติดโควต้าไม่เคยเกิน2คน เอนทรานเนี่ยไม่เคยเกิน 5-6 คน ซึ่งก็คือคนที่แรกๆใช่ไหมครับผมได้ที่40โอเคไหมครับ คือมันห่างไกลมาก เรากับเพื่อนๆหลายคนตกลงกันว่าเราจะไป ต่อที่กรุงเทพ ก็คือรามคำแหง เราตั้งใจกันอย่างนั้นมาเป็นเวลานานทีเดียว ว่าเราต้องไปรามคำแหงให้ได้แต่ใจลึกผมก็บอกผมไม่ไปรามคำแหงผมอยากเรียนมช. นะฮะแต่ไม่กล้าบอกใคร ได้ที่40นะบอกใครไม่ได้ มันบอกไปแล้วมันแบบมันจะโดนด่ากลับนะครับคือแบบว่าเจียมตัวไหมอะไรอย่างนี้นะครับคือจะไปปรึกษาครูขอครูติวอะไรมันไม่ได้ ผมก็ ภาวะจริงก็คือได้ที่40แต่ว่าหัวจิตหัวใจเนี่ยมช.หัวใจเนี่ยเป็นเด็กม.นะครับคือต้องไปเรียนม.ให้ได้ ทั้งโลกเขารู้กันว่าผมได้ที่40แต่พระเจ้ารู้ว่าผมอยากเรียนม.โอเคไหมครับ แล้วผมก็มาเชื่อพระเจ้าพอดี การติด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นอัศจรรย์ครั้งแรก ผมก็ขอพระเจ้าว่าขอทรงเมตตาความบาปทั้งปวงตั้งแต่ม.4 มา ขอพระเจ้าล้างให้หมดนะครับ แล้วมันเหลือเวลาเยอะมากคือประมาณ2 เดือนปลาย 2 เดือนกว่า พระเจ้าก็ทรงโปรด มองข้ามพฤติกรรมของผมไป แล้วก็มาดูที่หัวใจที่เป็นเด็กม.นะครับท่ามกลางดอกทองกวาว ผมก็ดอกมาติดทุกวันเลยล้อเล่นนะครับอันนี้เพี้ยนไปแล้ว ปรากฏพระเจ้าก็นำผมในช่วง2 เดือนนั้นให้มีเหตุการณ์ประหลาดซ้อนๆกันประมาณ4 เหตุการณ์ที่ผมจะต้องไปอยู่ในท่ามกลางคนเก่งที่สุดในโรงเรียนที่เขาไปติวกัน จ้างพี่วิทย์วะมาติววิชาคณิตศาสตร์จ้าง อาจารย์ในมหาลัยจำได้อาจารย์ในโรงเรียนจำได้อาจารย์บุญสนองมาติววิชาเคมี เราก็ถูกพาไปเหมือนกับพี่น้องไปงานวัดแล้วก็คนมาเยอะแล้วก็ท่านเคลื่อนไปเอง เข้าใจไหมครับคือเราไม่ได้ออกแรงแต่มันถูกพาไปเอง เฮ้ยวันนี้ว่างไหมไปด้วยกันอ่ะไปอ้าวไปติวหนังสือตายแล้วโกหกกันนี่วะ เราก็ต้องอยู่ที่นั่นในสุดในเวลาประมาณ2 เดือนปุ๊บเราได้มีโอกาสที่จะรับการแช่อิ่มจากวิชาต่างๆที่ต้องสอบ ผลสอบเกิดขึ้นเพื่อนเลิกคบไป10 คน มันถามว่า ผมผิดคำสัญญา นะครับ พระเจ้าทรงโปรดมาช่วยเราเองไหมครับ และสุดก็ติดเศรษฐศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่ นะครับ ดังที่กล่าวไปสัปดาห์ที่แล้วว่าปีแรกก็เกือบทาย คือมันเป็นแบบว่าติดเข้าไปได้ไงก็ไม่ทราบอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น นั่นคือความชอบธรรมเป็นทับทรวงเครื่องป้องกันอก และที่สำคัญคือเราชอบธรรมแล้วโดย โลหิตพระเยซูเองไหมครับ เราจะมีตัวเคลมได้นะเขาเรียกว่าเคลมประกัน เคลมประกันแปลว่าเมื่อเราไปทำผิดอะไรมาเอารถไปชนเขาประกันจ่ายให้ ใช่ไหมครับ เอารถคนเอารถมาชนเราประกันจ่ายให้เพราะเราจ่ายค่าเบี้ยประกัน พระเยซูนั้นทรงจ่ายเบี้ยแทนเรา เมื่อเราทำผิดพระเจ้าจึงเคลียร์ให้พระเจ้าจึงมาจัดการให้ พระเจ้าจึงมา เคลียร์มาช่วยเหลือให้ นะครับเพราะฉะนั้นการมาเชื่อพระเจ้าจึงการเป็นเหมือนการมาทำประกันชีวิตพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเคลียร์ให้โดยโลหิตของพระเยซูคริสต์ เป็นความเชื่อเดียวในโลกนี้ที่ศาสดามาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาป ให้กับคนที่มาเชื่อในพระองค์ พระเจ้าทรงโปรดไถ่บาปเรานั่นคือประการที่2นะความชอบธรรมเป็นทับสวมป้องกันอก นะครับจิตใจที่ปรารถนาความดีงามพี่น้องเราต้องรักษาใจไหมครับ รักษาความดีงามเอาไว้ รักษาใจที่บอกว่ายังไงเราปลดหนี้แน่นอนพระเจ้าช่วยเหลือเราอะไรเงี้ย ยังไงเราสามารถจะ เรียนได้ดีแน่นอน ยังไงครอบครัวเราไปต่อได้แน่นอนอย่างเงี้ย ยังไงชีวิตเราสูงขึ้นทางเดียวแน่นอนต้องรักษาใจตรงนี้เอาไว้อย่าให้ ตะเกียงลิบหลี่มันดับไป ในโลกนี้อาจจะมีสิ่งที่ทำให้ท่านหมดหวังหลายอย่างแต่ในพระเจ้าทรงมีหวังเสมอเห็นไหมครับ การมาหาพระเจ้าจึงมีหวังได้ว่าเราสามารถขยายไปได้ผมหวังจริงๆเลยว่าคริสตจักรเราสามารถขยายไปได้ไหมครับ หวังจริงๆเลยว่าพี่น้องแต่ละคนเนี่ยท่านไม่เพียงมาเชื่อพระเจ้าคนเดียวท่านจะ ช่วยเหลือคนอื่นต่อด้วยนะครับดูแลคนอีกสัก3คน5คน10คน ผมหวังจริงๆเลยว่าเราจะสามารถมีคนเป็นร้อยเป็นพันได้ มากกว่าเพียงแค่ว่ามีลูกค้าเป็นร้อยเป็นพันใช่ไหมครับเอาคนขึ้นสวรรค์เป็นพันคนในโลกนี้ก็มีคริสตจักรที่เป็นระดับหมื่นมาเยอะแล้ว มีใครที่ไปดูงานสิงคโปร์ในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมายกมือสิครับ เราเห็นแล้วตื่นเต้นไหมครับ ใช่ไหมเราต้อง capture นะเราต้อง จดจำภาพ City Harvest นี่นะ วันนี้เราเหมือนแล้ว background ตรงเพลง <laughs> เราเหมือนอันนึงแล้วนะครับโจไม่รู้ไปดาวน์โหลดมาจากไหนนะครับ background ของเพลงเนี่ยเหมือน City Harvest เลยโอเคตอนนี้เราเหมือน background เพลงแล้วโอเคนะมีไฟแวบๆ <laughs> อะไรแบบนี้นะฮะประการที่3ก็คือรองเท้านะฮะในพี่บอกว่าเอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้า รองเท้าก็คือการกระทำที่ดีเป็นนะพูดได้กันครับการกระทำที่ดี ประการที่3นะครับเมื่อ เรา เอาความจริงคาดเอวนะครับเอาความชอบธรรมมี จิตใจดีปุ๊บ นะครับเอาการกระทำที่ดีประกอบไปด้วยนะครับ ดีต่อใครบ้างดีต่อ3คนดีต่อพระเจ้าดีต่อตนเองและดีกับผู้อื่น บางคนไม่ทำร้ายผู้อื่นแต่ทำร้ายตนเอง บางคนไม่ทำร้ายตัวเองแต่ทำร้ายผู้อื่น บางคนไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายผู้อื่นทำร้ายพระเจ้า ทำไมพระองค์ทรงสร้างพระองค์เป็นแบบนี้ นะครับหรือทำไมมันเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพระองค์อย่างเงี้ย นะครับ การกระทำที่ดี เราต้อง อาศัยในการกระทำที่ดีนะครับเรียก live it แล้วก็ speak it แล้วก็พูดการกระทำที่ดีออกมานะครับนั่นคือประการที่3รองเท้าในสมัยทหารโรมันนั้นจะมีปุ่มเป็นตะปูอยู่ข้างใต้เหมือนกับรองเท้าเล่นบอล นะครับเพื่อเดินแล้วจะมีความกระชับไม่ลื่นไถล นะครับคนที่จะเดินไปได้ไกลคือคนที่กระทำสิ่งดีต่อผู้อื่น